รอตรวจวัดสายตาเนาะพี่น้องเนาะ แจกตรวจวัดสายตาฟรีนะครับเนาะฟรี
มาบัดนี้เบิด
พระอาจารย์ก็มา
อุปกรณ์เฮาก็บ่ได้
รับแว่นเนาะ รับใบคิวเนาะใบคิว รอรับแว่นเนาะรอ ตรวจวัดสายตาเนาะ แจกฟรีนะครับเนาะแจกฟรี
เบิดแล้วไปเขียนก็ได้
นี่โยมเพิ่นก็รออยู่หลายคนอยู่เนาะรอคิวคือกัน เพิ่นก็รอคิวคือกัน วันนี้พระคุณเจ้าเพิ่นมาหลายคนเนาะ เลย หยุดก่อนเนี่ยพระคุณเจ้าเพิ่น ไปก่อนนะ รอตรวจวัดสายตานะครับเนาะรอตรวจวัดสายตาแจกฟรีนะครับเนาะแจกฟรี ทำบุญเนาะทำบุญ วันทอดกฐินสัญจรนะครับเนาะทอดกฐิน กฐินสัญจร อยู่วัดบ้านรอนนะครับ วัดบ้านรอน ยังรอกันอยู่เนาะ
สามทุ่มอยู่แล้วว่า
<laughs> พุ่นละประมาณพุ่นละ <laughs> รอตรวจวัดสายตานะพี่น้อง ทำบุญนะครับเนาะ ตรวจวัดสายตาฟรีนะครับเนาะ ฟรี ครับผม ตรวจวัดสายตาฟรีนะครับเนาะฟรี บุญกฐินสัญจรนะบุญกฐินสัญจร ญาติโยมเพิ่นก็รอคือกันเนาะรอรอคิว คิวยังบ่ทันฮอดง่ายเนาะ
สามสิบลบหนึ่งค่ะ สองร้อยค่ะ สามสิบลบหนึ่ง
ขอบคุณนะครับนะขอบคุณนะครับก็ขอจบแค่นี้นะครับ ตรวจวัดสายตาเนาะรับแว่นฟรีนะครับ ก็ขอบคุณนะครับเนาะขอบคุณทุกคนทุกเว็บทุกกำลังใจนะครับที่มาให้กำลังใจพระอาจารย์ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับสวัสดีครับ